ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสอง แผ่นดินกรุงธนบุรี ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี แม้จะตั้งมั่นเป็นราชธานีแห่งใหม่ได้ไม่นาน แต่พระราชอำนาจและพระเกียรติยศของพระองค์ก็เริ่มแผ่ไพศาล ทว่าเปลวไฟแห่งสงครามยังมิได้มอดดับสนิท ทั้งการปราบปรามชุมนุมอิสระที่ยังหลงเหลือ และการรับศึกจากภายนอกราชอาณาจักร ในการนั้นเอง แผ่นดินกัมพูชาเกิดร้าวฉานด้วยเรื่องราววิวาทกันของเจ้านายเขมร กล่าวคือ นักอองตนได้ไปขอกำลังจากยวนมาตีบ้านเมืองของตนเอง ทำให้นักอองนนซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์อีกองค์หนึ่ง มิอาจสู้รบต้านทานได้ จึงต้องพาครอบครัวและข้ารับใช้ หนีมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ได้ทรงมีพระราชสารไปยังเขมร เพื่อให้จัดส่งเครื่องราชบรรณาการต้นไม้เงินต้นไม้ทองมาถวายตามธรรมเนียมตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา แต่กษัตริย์เขมรกลับเพิกเฉยไม่ยอมรับในพระราชอำนาจของกรุงธนบุรี ด้วยเหตุนี้ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี จึงมีพระราชดำริที่จะจัดทัพไปปราบปรามเขมรให้สิ้นซาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดทัพขึ้น โดยมีนายทัพเอกคือ พระยาอภัยรณฤทธิ์และพระยาอนุชิตราชา ท่องด้วง เป็นแม่ทัพคุมไพร่พลยกไปตีเขมร กองทัพกรุงธนบุรี กรีธาทัพเข้าสู่ดินแดนเขมรด้วยความเก่งและชำนาญการศึก สามารถเข้าตีเมืองเสียมราช อันเป็นเมืองสำคัญได้สำเร็จ เมื่อยึดเมืองได้แล้ว เหล่าแม่ทัพนายกอง จึงให้ไพร่พลหยุดพักทัพ เพื่อให้รอให้พ้นฤดูฝนก่อน จะทำการรุกต่อไป เพื่อตีเมืองหลวงของเขมร แต่แล้ว เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น ในขณะที่กองทัพกรุงธนบุรีกำลังพักรออยู่นั้น ได้เกิดข่าวลือสะพัดไปทั่วกองทัพว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งเสด็จยกทัพไปปราบชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช นั้นได้สิ้นพระชนในที่รบเสียแล้ว